พูดคุยกันนะคะ กับทางด้านของท่านกรรมการผู้จัดการสายงานการลงทุน คิว ไอ คิว พี จากบริษัทหลักทรัพย์เอราคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็อยากจะชวนคุยทั้งหุ้นทองคำนะคะ มาที่ตลาดหุ้นก่อนนะคะ คุณนิพนธ์มุมมองมองว่าตลาดเป็นจังหวะของการถือรอขายถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ ก็ยังซบเซาอยู่เหมือนเดิมนะฮะยังเอาแน่เอานอนไม่ได้
ค่ะ
ยังเล่นเป็นรายตัวนะครับ ซึ่งมันก็ยากนะ เพราะว่าตัวที่มันขึ้นต่อมันก็มันก็ขึ้นมาแล้วเยอะ นะครับ
ค่ะ
คือตลาดแบบนี้มัน มันมันเขาเรียกตลาดมันไซด์เวย์นะครับ มันยากที่เล่นแล้วจะชนะ ก็ก็เล่นน้อยๆแล้วกันนะครับ คือขึ้นก็ไม่ขึ้นลงก็ไม่ลงนะครับ มันไม่มีทิศทางอะไร นะครับ ก็มีความหวังว่าก็น่าจะดีขึ้นถ้าผ่านถ้าผ่านพันหกรอบนี้ไปได้นะทางเทคนิคนะ ทางเทคนิคก็ดูว่าถ้าผ่านพันหกขึ้นไปนะครับหนึ่งหกศูนย์สี่เนี่ยก็อาจจะขึ้นไปได้อีกยี่สิบจุดนะครับ แล้วไงกันต่อก็ขึ้นมาเพื่อขายครับ ขายแล้วขึ้นต่อ ขึ้นต่อก็ช่างมัน นะครับ คือ volume มันบอกนะว่ามันไม่มี volume นะฮะมันก็ ไปได้ในระดับหนึ่งแล้วก็ถึงจุดหนึ่งอย่างตอนเนี้ยขึ้นเกือบทุกตัวนะฮะ อันนี้ก็จะเริ่มขึ้นเป็นรายตัวแล้วอันนี้ก็ก็จะเริ่มตลาดเริ่มยากตลาดง่ายเมื่อซื้อตอนที่ยาก ยากไม่ถึงใจเราไม่กล้าซื้อมันจะง่ายนะแต่เราแต่มันขึ้นมาแล้วแล้วเราจะมาซื้อ แล้วก็ pattern volume ก็ไม่ได้ support อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการยากเหมือนว่าเราพยายามที่จะเล่นให้ชนะซึ่งมันจะชนะได้ยากนะ ก็สรุปว่าหุ้นก็เล่นน้อยๆนะครับ tfex ก็ ลงมาแนวรับพอดีนะแนวรับก็คือ เส้นฟ้าเนี่ยนะครับเก้าห้าเจ็ด เก้าห้าแปดนะฮะ ก็ลองดูต้องดูต่อว่าวันนี้ปิดได้ไหม เก้าหกศูนย์จุดห้า นี่แหละนะครับปิดได้ก็ ก็ยังอยู่ในกรอบของ sideway ตรงนี้อยู่นะปิดไม่ได้ก็ลงมาเก้าห้าสองก็เป็น long นะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าอยู่ในกรอบนี้ก็จะเป็น long นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้ทองคำนะฮะ ทองคำก็ยังแข็งอยู่
ทองคำก็แข็งอยู่
ในแง่ของระยะยาวยังแข็งอยู่แต่ระยะสั้นก็
สองพันบวกลบ
divergence แล้วนะครับก็มีโอกาสที่ ที่จะลง นะครับมีโอกาสที่จะลงมากรอบล่างนะฮะ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ หนึ่งเก้าสองเจ็ดอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ตามดูไปเทรดไปนะช่วงตรงนี้ก็อาจจะมีการ rebound ขึ้นต่อไปได้อีก นะครับ
ค่ะ
คือถ้าทองคำจะหลุดเนี่ยคืนนี้ต้องเป็นแท่งแดงเลย จะหลุดเลยนะฮะ หลุดก็คือหลุดอะไรคือหนึ่งเก้าแปดแปดนะถ้าหลุดก็ ต้องลงไปเลยเป็นแท่งแดงใหญ่ๆนะครับมีโอกาสไหมก็มีนะ แต่ต้องเป็นคืนนี้นะนะครับ ไม่ใช่คืนพรุ่งนี้ถ้าหลุดก็หลุดคืนนี้นะ
ค่ะ
ในทางเทคนิคมันจะบอกว่าถ้าแพ้ก็แพ้คืนนี้ ถ้าคืนนี้ไม่แพ้แล้ว พรุ่งนี้จะชนะนะ ก็จะเป็นขึ้น นะครับ แต่การขึ้นก็ไม่ใช่ว่าแล้วจะต้องไปลองนะฮะเพราะว่ามันมันลองมาจากข้างล่างแล้วใช่ไหมครับถ้ามาลองแถวๆนี้ก็ไม่ไม่ไม่ได้เป็นได้เปรียบนะฮะ ก็สรุปว่ามันก็คือเล่นสั้นนะครับ ช่วงบ่ายมีโอกาส rebound ไหมไม่ได้บอกอะไรสัญญาณนะ คืนนี้อาจจะขึ้นไปก่อนแล้วก็สุดท้ายก็หลุดก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ ตัวของ Bitcoin ก็อาการเหมือนกันแล้วขึ้นมาแล้วก็เสื่อมซึมเหมือนกัน เจอแท่งแดงแล้วตัวเลขก็บอกไปแล้วนะครับว่าถ้าจะเทรด Bitcoin ก็ต้องยอมรับการ การเหวี่ยงระดับ ห้าพัน เหรียญหมื่นเหรียญให้ได้นะครับ ก็สองแปดเจ็ดห้าศูนย์ตัวเลขที่ต้องจำไว้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็สองหกแปดศูนย์ศูนย์ก็คือถ้าหลุดก็คือแสดงว่าขึ้นมาจบรอบนะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องก็ต้องระวังว่ามีโอกาสลงไปข้างล่างไหมนะแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะฮะยังเป็นขาลองอยู่
ค่ะ
เสมอยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แพ้อะไร
เล่นตามกรอบ
นะครับใครใครเล่นลองก็ต้องเล่นสั้นนะครับเพราะว่า อ่า ถ้าเป็นวันนี้เป็นโดจิไม่หลุดนะครับ สองสองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่เงี้ยนะฮะ ก็ยังเป็นรองอยู่นะครับในทิศทางแนวโน้มก็ยังขึ้นอยู่นะครับมีระยะสั้นก็ก็บอกว่าน่าจะ น่าจะ rebound มาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะนะเนี่ยก็ยัง rebound ต่อดีอยู่ ครับ rebound อาจจะไปถึงสามหมื่นห้าร้อยอะไรเงี้ยก็อันนี้ต้องต้องมี ต้องมีความสามารถในการเทรดเองแล้วนะในในสั้นๆเนี่ย เราจะ cover ให้ไม่ได้ครับเราจะ cover ยาวๆให้ได้ว่าถ้าถ้าเราเราเล่นรอบมาถ้าหลุดสองสองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ย ต้องต้อง short นะครับต้องต้องล็อก profit นะฮะ แล้วก็ถ้าถ้าหลุดสองหมื่นหกพันแปดร้อยนี่ก็ ลงไปดูแถวสองหมื่นนะฮะคือคือเทคนิคจะบอกได้แบบแค่ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งซึ่งเทคนิคก็จะใช้กับ การเทรดตราสารพวกนี้ได้ดี นะครับกว่าการไปเชื่อถือในไปฟังในข่าวสารนะว่ามันขึ้นเพราะอะไรลงเพราะอะไรมันไม่ทัน เทคนิคจะไวสุดครับ ก็ในตราสารก็จะประมาณนี้น้ำมันนะฮะ น้ำมันก็อยู่ในโซนบน
ค่ะแปดสิบเหรียญกว่าๆทั้งสองดับเบิลยู
ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็รู้ว่าถ้าเราจะเล่นน้ำมันเนี่ยมันก็ต้องมาจากโซนล่างใช่ไหมฮะที่บอกเนี่ยหกสิบหกเหรียญเนี่ย
ที ไอและก็ Brent
ยังไงต้องเด้งเด้งแล้วก็ไปเจอแนวต้านน้ำมันที่ก็เจอสัปดาห์นี้ถ้า อ่า ถ้าจะขึ้นต่อต้องขึ้นไปปิดที่ จะที่ แปดสิบสองจุดหกเหรียญนะฮะ เพราะไม่งั้นจะจะลงนะฮะน้ำมันก็จะลงนะฮะน้ำมันลงก็กระทบกับตลาดหุ้นบ้านเรานะตอนนี้ยังไม่บอกนะครับต้องดู ดูการปิดสิ้นสัปดาห์ก่อนว่าปิดปิดได้ไหมนะครับที่ แปดสิบเอ็ดจุดสองห้า นะฮะถ้าปิดได้สัปดาห์ต่อไปก็มีโอกาสขึ้นต่อนะฮะ น้ำมันเนี่ยมันสำคัญกับหุ้นในบ้านเราหลายตัวนะครับคือหุ้นเกี่ยวกับน้ำมันรอบนี้เป็นตัวที่ขึ้นมาดีไม่ว่าจะเป็นที่แนะนำมาท็อปขายไปแล้วนะครับห้าห้า ครับปตทสผก็แนะนำให้ขายไปแล้วนะ
ค่ะ
ครับขายไปแล้วก็ไม่ถึงว่าอะไรขึ้นมาแรงๆก็ขายไปอย่างเงี้ยนะครับอย่าอย่าไปเสียดายเลยมันนะ
ค่ะ
ตลาดมันไม่มีวอลุ่มนะครับเอาชนะมันยากครับ
ค่ะเดลต้าล่ะคะพี่นิพนธ์
เดลต้าก็เริ่มยืนนะฮะ นะครับเป็นตัวหนึ่งต้องคนเล่นก็ต้องมีความสามารถพิเศษนะฮะ ในภาพใหญ่อะก็คือเหมือนแพ้แล้วนะฮะ เดลต้าก็คือภาพใหญ่แพ้
ซึมซึมแล้วใช่ไหมคะภาพใหญ่
ขึ้นละอ่าคือคือหมดโมเมนตัมเขาเรียกหมดโมเมนตัมของการขึ้นนะ นะครับแต่การปรับฐานเราก็ต้องดูนะครับว่าคือเราจะเห็นว่ามัน คือถ้าลงอ่ะ สัปดาห์ที่แล้วต้องลงเลยนะฮะถึงก็ลงพังไปเลยนะแสดงว่ายังนะยัง rebound ได้อยู่ แต่อันนี้เราต้องเรียกว่า rebound แล้วนะครับเพราะว่าสัญญาณมันมีสัญญาณขายขึ้นมาแล้วเนี่ย นะครับแต่ก็ไม่ใช่หมายถึงว่าจะลงเอาตายนะฮะ เราก็ดูได้แค่ทางเทคนิคแต่พูดหลักจริงๆแล้วการวิเคราะห์ทางเทคนิคกับเดลต้าก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับ เพราะเป็นพื้นที่ มันมี free float ต่ำนะฮะ พอ rebound ขึ้นมาแถวๆนี้ก็ติดตามดูต่อไปคนจะเล่นก็ก็จะต้องมี มีความรวดเร็วนะครับ ของการเล่นนะครับอ่าเดลต้าก็คือ แถวนี้ห้ามหลุดนะครับ แปด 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 สองนะฮะ แปดถ้าหลุดแปดบาทแปดสิบมันเนี่ยก็จะเริ่มจะเป็นขาลงแรงนะ นะครับส่วนนี้เราก็เห็นว่ามันไม่มีแรงซื้อแรงขายแล้วแล้วก็อยู่โซนล่างนะแบบนี้ มันก็อาจจะมีโอกาส rebound ได้นะครับหรืออาจจะลงมา แปดแปด ลงมาเยอะนะแต่จุดซื้อเดลต้าก็ผ่านไปแล้วเหมือนกันนะครับที่ คือแปดแปดสองนะครับ แถวนี้ก็ใครมีอยู่ออกก่อนก็ได้อะไรประมาณนี้ ไม่ไม่ไม่ได้สื่อสารว่าเดลต้าจะลงนะฮะ คือมันบอกได้แค่นี้จริงๆนะครับเดลต้าซึ่งจริงๆวิเคราะห์มันยากนะ นะครับ ประมาณนี้นะ
ค่ะขอทิศทางมุมมองฟันโฟกับค่าบาทสักนิดนึงนะคะในช่วงนี้นะคะ
ค่าบาทก็เป็นค่าของการ sideway ถ้าภาษาเทคนิคก็คือ sideway อยู่ในกรอบนี้ ครับกรอบเนี้ยกับกรอบล่างนะฮะก็คือ ประมาณนี้นะครับ ก็ สามสิบสองจุดสี่ กับสามกับสามสิบห้านะฮะ sideway อยู่ในกรอบเนี้ย สามสิบสองจุดสี่ สามสิบห้านะครับ ก็ยังเป็นลักษณะของการที่มีทิศทางอ่อนค่า นะครับจากช่วงสองสามวันหลังสงกรานต์มันก็เริ่มอ่อนค่าอันนี้ไม่ไม่ ก็ เป็น คือมันก็เป็นไปตามทิศทางของดอลลาร์นะครับ ที่มันก็เป็น sideway เหมือนกันนะ ดอลลาร์ก็จะ sideway ได้ชัดเจนนะครับเนี่ย sideway ในกรอบนี้เลยนะครับดอลลาร์ครับ ซึ่งตัวนี้มันก็จะไปกระทบตราสารหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นทองคำบิตคอยน์อยู่โซนล่างก็มีโอกาสที่จะขึ้น จะทำให้บิตคอยน์ลงทองคำลงแล้วแต่แต่เราสำหรับเราเราไม่ได้ดูแบบนั้น เราดูว่าเล่นตราสารไหนไหนก็ดูตราสารนั้นครับ อันเนี้ยก็เห็นว่าอยู่โซนล่างเห็นไหมอยู่โซนล่างเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปบนมากกว่านะฮะ pattern แบบนี้ให้ระวังด้วยนะครับ ว่าจะมีการขึ้นได้ นะครับ คือไม่ถึงดอลลาร์อาจจะมีสิทธิ์แข็งค่าได้ในระยะเวลาต่อไปนะ นะครับเนี่ย เบรกนี้ขึ้นไปก็สามารถขึ้นไปที่หนึ่งร้อย ร้อยสี่ร้อยห้าใหม่ ดอลลาร์ขึ้นอันเนี้ยก็ต้องระวังใครเล่นทองก็ต้องระวัง ในความเชื่อของคนที่ก็เชื่อว่าถ้าดอลลาร์แข็งทองลงนะ
ค่ะ
ครับ ก็มันก็จะมีผลทำให้ทองลงได้นะนี่ต้องใครเล่นทองต้องระวังนะครับ ขา long ต้องระวังนะครับ เนี่ย pattern แบบนี้มัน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 ก็คือ pattern นี้แหละเนี่ยเนี่ย นะครับเนี่ย เบรกเมื่อไหร่ก็มันก็จะวิ่งไปข้างบน เรื่องอะไรไม่รู้เดี๋ยวมันมา support เองนะครับ แต่เนี้ยมันสร้าง pattern แบบนี้เพื่อที่จะ
ค่ะ
แข็งค่าขึ้นไป ครับประมาณนี้นะ
ค่ะดอลลาร์มีทิศทางแข็งค่านะคะ ขอปิดท้ายอีกสักนิดนึงนะคะ เป็นเป็นกลุ่มอื่นนะคะ อย่างเช่นกลุ่มของโรงพยาบาลนะคะ พี่นิพนธ์คิดว่ายัง
มันเป็นรายตัวนะมันเป็นรายตัวมันต้องดูเป็นรายตัวแล้วตอนนี้หุ้นเดินมาถึงจุดที่เล่นเป็นรายตัวไม่ได้ไม่ไม่ได้พูดว่าเป็นกลุ่ม
เรายัง
นะครับก็ต้องดูรายตัวไปว่าอันเนี้ยทำ
ค่ะ
all time high ก็เรียกว่า cycle ที่ห้านะครับ ก็ต้อง let profit run ไปนะครับส่วนใครจะซื้อ ถ้าซื้อก็ต้องดูว่านะครับพอเรามาซื้อที่สูงใช่ไหมครับ หลุดสองสามเก้าต้อง stop loss นะฮะ นะครับถ้าซื้อซื้อมาจากสองศูนย์ห้านะครับ สองศูนย์ห้านี่ก็จะกำไรมาสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละนะครับ แต่ถ้าเราจะเราจะเราต้องมีจุดถอยนะครับสองสามเก้าหรือว่าสองสามสี่ถ้าหลุดก็ต้องต้องขายนะ
ค่ะ ค่ะ
ใครมีอยู่แล้วถือต่อไปนะครับ ใครมีอยู่แล้วถือต่อไปนะใครจะเข้าก็ต้องเป็น trading นะครับ ตัวอื่นนะครับ
พวกไซส์เล็กหน่อย ซี จีบีซี
บี ดีเอ็ม เอส
เอช
บี ดี เอ็ม เอสก็ไม่ได้ไปตาม
บีซีอะไรพวกนี้ค่ะ
เพราะแสดงว่ามันจะเป็นไปตามกำไรนะฮะ นะครับ กำไรของที่จะประกาศออกมานะครับมันก็จะมี บี ซี เอส นะครับ กลุ่มโรงพยาบาลนี่ค่อนค่อนข้างที่จะดูดีนะครับ หมายถึงว่าหลังจากที่เซ็ตหยุดลง เซ็ตปรับฐานแต่กลุ่มโรงพยาบาลขึ้นต่อเห็นไหมฮะ นะครับเวลาดูแล้วต้องดูได้แข็งกว่าตลาดนะก็กำลังอาจจะกลับมาก็มาเชิญแนวต้านพอดี ยี่สิบสอง บาทประมาณนี้ก็ต้องพักฐานพักฐานก็ดูว่าถ้า volume ไม่มีก็มีโอกาสเบรกนะครับอันนี้ก็สไตล์คล้ายๆกับบำรุงราษฎร์นะ นะครับ ลงมาแล้วก็จะทำขึ้นห้าเหมือนกันนะครับ ซี เอช จี ก็เป็นตัวเล็กอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็อ่อนกว่านะครับ วันนี้ก็ลงมาเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ได้เสียหายเลยนะครับ ลงแล้ววอลุ่มหายไป ก็ดูที่ จุดออกอยู่ที่ต่ำปิดต่ำกว่าสามบาทหกสิบแปดก็ต้องออกนะฮะ
ค่ะค่ะ
ก็จะมี Prince C นะครับ
วี ซี เอช C ค่ะ
ปรินซีเนี่ยอยู่ล่างเลยนะครับ ก็ยังไม่มีสัญญาณเลยเลย สัญญาณแบบนี้ก็มีสัญญาณ bearish bullish divergence นะครับ ก็เป็นโซนที่ไม่ต้องขายแล้วนะครับ ก็อยู่อยู่ที่ต่ำแล้วนะครับ รอ rebound ใครอยากขายก็ rebound เพราะเป็นขาลงใช่ไหมครับ เป็นขาลงเป็นขาลง
ค่ะ
แต่ขาลงที่ไม่มี volume แล้วนะฮะ ก็มีหลาย ๆ ตัวที่ มีโรงพยาบาลอะไรอีกล่ะ นะครับ ก็
บางกอกเชน
มันจะเป็นคนละทิศทางหมดเลยเห็นไหมฮะว่าเราก็รู้แล้วไอ้ตัว lead ตัวนี้คือบำรุงราษฎร์นะครับ ที่บำรุงราษฎร์เนี่ยเขาไม่เกี่ยวข้องกับโควิดนะฮะ แต่เขาเกี่ยวข้องกับนัก ต่างประเทศนะฮะ คือผู้ป่วยจากต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
มีมีความสัมพันธ์กับกำไรของบำรุงราษฎร์นะฮะ ค่อนข้างมากนะครับ ช่วงโควิดเนี่ยบำรุงราษฎร์ไม่ได้ขึ้นนะครับ ก็โรงพยาบาลก็คิดว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ การมารักษาตัวของ พวกตะวันออกกลางนะฮะทำให้ ทำให้ตัวกำไรน่าจะดีนะครับ
ค่ะ ขอคำถามสุดท้ายนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนเหลือเกินนะคะ ค่าฟงค่าไฟก็ขึ้นมาแพงมากนะคะ เอ่อ ถ้าเราเล่นธีมหน้าร้อนนี่เรายังพอที่จะ
มันมันก็มันก็มาแล้วนะครับเป็นธีมหน้าร้อน เวลาเราซื้อหุ้นเราก็ต้องไปดูว่าไอ้ธีมมันเป็น story แต่เรามีใครเล่นด้วยไหมนะ เราเอาอะไรลงไฟฟ้าใช่ไหมเราต้องดูเป็นรายตัวอยู่ดีนะครับบีกิมสมมติเราดูบีกิม
ค่ะ
นะครับ อันนี้เป็นเป็นเรื่องของเอ่อ มันก็เป็นของการ sideway นะ คือตลาดหุ้นเวลามันไม่มีทิศทางมันก็ไม่มีนะครับ มันก็ยังเป็นการถืออยู่ในระยะยาวเป็นการถืออยู่นะ ในระยะกลางและระยะสั้นก็เป็น sideway อยู่ไม่ได้บอกทิศทางอะไร ครับ แต่มันปีมันมี หมายถึงว่าแนวโน้มมันเป็นบวกนะฮะแนวโน้มเนี่ยมันเป็นบวก บวกไม่ถึงว่ามันอาจจะ ขึ้นไปสูงกว่า สี่สิบสาม แม้ว่าจะลงไป สามสิบหก ก็ตามก็สามารถขึ้นสูงกว่า สี่สิบสาม ได้ นะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นลักษณะของทิศทางที่ยังเป็นบวกอยู่นะครับ อันนี้ก็กลุ่มไฟฟ้าที่ที่เด่นอยู่หรือว่ากราฟนะฮะ ก็ ก็ขึ้นมาแล้วนะนะครับอันนี้ก็จะมีเทรนด์ก็คล้ายๆกันนะฮะ ครับส่วนพวกเครื่องดื่มก็ต้องแยกแยะนะฮะต้องแยกแยะไปอ่ะนะครับว่า มันขึ้นมาหรือยังนะฮะการซื้อหุ้นที่มันสูงสูงนะฮะ นะครับอ่าตัวนี้เคยเคยแนะนำไปครั้งหนึ่งว่ามันขึ้นแหละนะฮะ ขึ้นอะแต่มันก็ divergent อะนะครับมันขึ้นมันก็ divergent แบบนี้สุดท้ายมันก็ไม่รอดหรอกนะ คือมันยังขึ้นอยู่ครับเนี่ยแต่มัน divergent เราก็ต้องไม่ซื้อนะอันนี้ก็น้ำใช่ไหมฮะเซเป้นะ คือไม่ใช่ว่าไม่ขึ้นคือขึ้นแต่ต้องระวังนะเราแนะนำไปอยู่ประมาณแถวๆเนี้ย คิดว่าขึ้นนะแต่ <coughs> อย่าซื้อเยอะนะครับเพราะว่ามันมามันสูงละ นะครับมาจากที่ต่ำมากนะครับจากสิบสองบาท
ค่ะ
ขึ้นมาหกสิบก็ห้าเด้งละนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรซื้อที่หุ้นหุ้นที่ขึ้นมาแล้วห้าเท่านะ ควรซื้อหุ้นที่ลงมาแล้วห้าเท่า มากกว่า นะครับ หุ้นที่ขึ้นมาแล้วก็ต้องระมัดระวังนะครับ
ได้ค่ะวันนี้ครบถ้วนเลยต้องกราบขอบคุณคุณนิพนธ์มากๆเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ